ครับที่ครับ วันนี้เราก็มาชมเสื้อยันของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ อีกหนึ่งตำนานเสื้อยันของวัดบางพระจังหวัดนครปฐมครับที่หาชมยากอยู่ครับในปัจจุบันนี้ครับ ครับเดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆนะครับ ครับ เป็นเสื้อยันของวัดบางพระครับ ด้านซ้ายของจอภาพเนี่ยก็จะเป็น รูปพระนารายณ์แปดกรครับ ส่วนด้านฝามือของจอภาพเนี่ยก็จะเป็นพระพิฆเนศครับ ครับ บางท่านเนี่ยดูเป็น รูปพระนารายณ์บางท่านเนี่ยดูเป็นรูปพระพรหมครับแล้วแต่คนชอบครับ เป็นเสื้อยัน อีกหนึ่งตำนานของวัดบางพระครับ ครับเดี๋ยวมาชมด้านบนกันนะครับ ครับด้านบนครับ ครับ ครับภาพขยายครับ เนื้อผ้าเนี่ยจะเก่าขาด ไปตามกาลเวลาครับ สภาพเดิมๆครับ เป็น เสื้อยันสีขาวครับ ครับ ชมกันใกล้ๆนะครับ สภาพเดิมๆครับ พระนารายณ์แปดกร หรือบางท่านเนี่ยดูเป็นพระพรหม ครับแล้วแต่ครับ ครับ ของหาชมยากครับ วันนี้ผมก็เลยเอา เสื้อยันของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมเนี่ยเอามาร่วมเผยแพร่ครับ เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยได้ศึกษากันไปครับ ในวันในวันข้างหน้าครับ ครับด้านฝ่ามือของ จอภาพครับ ก็จะเป็นรูปพระพิฆเนศครับ เป็นอีกชิ้นหนึ่งครับที่หาชมยากอยู่ครับ เสื้อยันของวัดบางพระจังหวัดนครปฐมครับ ยันด้านล่างครับ สภาพ ของเนื้อพยันเนี่ยเอ้ย เนื้อเสื้อยันเนี่ยก็จะเก่าตามกาลเวลาไปครับ ขาดชำรุดเป็นขาดชำรุดเป็นบางส่วนแล้วครับ ครับ ต้องอนุรักษ์ไว้ครับสำหรับเสื้อยันของวัดบางพระครับจะเก่าจะขาดยังไงเนี่ยพุทธคุณเนี่ยก็ยังเท่าเดิมครับ ครับเดี๋ยวมาชมอีกด้านนะครับ ครับ เป็นอีกด้านครับ อันนี้ด้านหลังของ เสื้อยันของวัดบางพระครับ ด้านซ้ายมือของจอภาพเนี่ยครับครับครับ ก็จะมีปู่ฤาษีอยู่ครับ ฤาษีหน้ารอดครับ ครับด้านซ้ายครับ ส่วนด้านฝามือของเจ้าภาพเนี่ยก็จะเป็น ปู่ฤาษี ตาไฟครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะมียันอยู่ครับ ครับลงมา ลงมาทั้งด้านซ้ายจอภาพเนี่ยก็จะมีเสือ กระโจนอยู่ครับ แล้วตรงกลางเนี่ยก็จะมีหลวงพ่อเปิ่นนั่งอยู่ บนหลังเสืออยู่ครับ ด้านฝามือก็จะเป็นรูปเสือกระโจนอยู่ครับ และด้านล่างของเสือเนี่ยก็จะระบุ หลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ ด้านล่างนี่ก็จะมียันอยู่ครับ ยันหมูเป็นรูปหมูครับ โชคลาภครับมหาอุดครับ ครับหาชมยากครับ เสื้อยันมหาอำนาจของวัดบางพระครับ สำหรับเสื้อยัน ของวัดบางพระเนี่ยก็จะเน้นเน้นหนักไปด้านทางมหาอุดอยู่ลูกปืนครับ ดีครบทุกด้านครับ ดีทั้งทางด้านเมตตา ดี ในด้านทางแคล้วคลาดดี ทั้งด้านทางคงกระพันครับ หาชมยากครับสำหรับ เสื้อยันของวัดบางพระครับในปัจจุบันนี้ครับรุ่นเก่าๆครับ หาชมยากครับในปัจจุบันนี้ครับ เอาขยายครับ ดูกันหลายๆมุมครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเสื้อยันของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม เอามาให้เพื่อนและพี่ๆทุกท่านชมหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคงชอบนะครับ ส่วนผมก็ มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ